นี่มานี่เลยเดี๋ยวฉันจะจับแกแต่งตัวให้สนุกไปเลย
เฮ้ยเอาจริงเหรอ แต่งอะไรอ่ะ
เสร็จฉันแน่
วันนี้แต่งอะไรที่นี่
นี่แหละจุดเด่นของการมาที่นี่
ไหนไหนไหนอะไรอะไร
ก็คือการที่เราต้องมาแต่งตัวเป็นนักรบใส่ชุดเกราะแบบนี้แกมาเลย
ชอบเลยมาเลยไหน
จะแต่งให้มันไปเลย
โอ
โห
้
นี่มีหลายหัวเลยนะหัวมังกรหัวพระจันทร์ เดี๋ยวจับแกแต่งเลยดีกว่า
หัวง้าวเท่มากอ่ะ
よろしくお願いいたします。
よろしくお願いします
แม่
ก็คือเหมือนเป็นการเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบว่าโยโรชิกุโอเนงชิมัสก็คือแบบขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะอะไรแบบนี้
อ๋อ
最初に男性の方から始めます。
แปลว่าอะไร
First.
ก็คือเขาบอกว่าเริ่มใส่ก่อนเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
ใส่อันไหนอ่ะ
ยืน ถอดออก
ทำไรอ่ะ
อ้าวก็นี่ไงชุด เกาะชุดเกาะ โอเคแล้วไป
ไปออกรบ ท่านแม่ทัพวันนี้ท่านอยากจะไปบุกตีเมืองไหนโปรดสั่งการมาเลย
ข้าว่าก่อนที่เราจะทำการใหญ่เราควรจะไปตีร้านโซบะร้านราเมงกันก่อนดีกว่า เพราะว่าข้าเริ่มหิวแล้ว
ข้าเห็นด้วยเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ รู้สึกเหมือนเราเป็นเป้าสายตาของคนชาวญี่ปุ่นณที่นี้จังเลย
แน่นอนข้าก็รู้สึกงั้นเหมือนกันข้าเริ่มอายแล้ว
ทำยังไงดี
เพียบเลย
ทำยังไงดี
ข้าว่าเราไปหาที่หลบถ่ายรูปกันเองดีกว่า
มาถึงท่านโชกุนเดี๋ยวข้านำเอง โอ้
มาจิเดะเจแปนเจแปนเจแปน
มาจิเดะ ท่านโชกุน ชักดาบกว้างไป
เอ้า ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
นี่อะไรอะ
ลองไปขอเขาเป่าดิ เหมือนลุงเขาเป่าหอยเลยอะ อ๋อすいません
はい。
大丈夫です
はい、いいですよ。
はいเอาลองดิ มันไม่ได้อ่ะลุงเขา
ไม่ได้อ่ะ
อะไรวะลุงเขาแก่กว่ายังได้เลย
นี่ลอง
โอ้ปล่อยลุงเขาไปเถอะ
すみませんพี่อุ้ม
ครับ
ไหนบอกแม่ทัพจะไปตีร้านโซบะอะไรไงไปตีจริงๆเนี่ยผมหิวแล้วอะ
เออ พี่ก็หิวแล้วอ่ะ
ดังนั้นนะฮะกองทัพเดินด้วย
ท้อง
ไปลุย
เลย
ร้านนี้เลยเหรอ
เออร้านนี้แหละโซบะเข้าเลยดีกว่า
ที่บอกโซบะโบราณนะเฮ้ยกินได้จริงเหรอเฮ้ยเจ๋งอะ
เออ น่ากินนะเนี่ยมีเต้าหู้
น่ากินสิ
เอาลองชิมดิ
นี่ ซดน้ำแกงไงอะ
เอาคนญี่ปุ่นเห็นเปล่านี่ดูข้างๆเขาซดเขาต้องยกซดขึ้นมาเลยไม่มีช้อนเออ
ยกนี้เลยเหรอ เอาซดดังๆเลยจะไม่ร้อนปาก
อืม
เส้นอะ
นี่ของพี่มาแล้วอลังการมาก จริงๆแล้วนะเส้นหลักๆของญี่ปุ่นนะที่คนญี่ปุ่นเขากินกันทั่วไปก็จะมีทั้งหมดประมาณ3เส้น
อืม
ก็จะเป็นเส้นนี้
อืม
คือเส้นอุด้งลักษณะมันก็จะอ้วนๆเหนียวๆหน่อย
อุด้ง ยาวๆด้วย
อีกอันนึงก็เป็นเส้นราเมนเส้นราเมนก็ทำมาจากไข่แป้งผสมคล้ายๆกับเส้นบะหมี่บ้านเราแต่ว่า ใหญ่กว่า
อืม
แล้วก็เส้นสุดท้ายนะอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นโซบะเส้นโซบะมันก็จะเส้นเล็กกว่านี้แล้วก็บางที่ก็อาจจะมีสีออกน้ำตาลหน่อยบางที่ก็ออกสีเขียวแล้วแต่ว่าเขาจะผสมอะไรลงไปแต่ว่ามันก็ทำมาจากตัวเม็ดบัควีตอ่ะ
อืม อ่าฮะ อืม โอเค ตอนนี้ขอหม่ำอุด้งอ่ะ
อืม ดูจากตารางแล้วนะคะรถเขาก็จะมาตอนบ่ายโมง 7 นาทีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินกลับมานะอย่าไปรอที่ป้ายเดิมนะเราต้องมารอป้ายฝั่งตรงข้าม
เรานั่งย้อนกลับใช่ไหม
ใช่
มาถึงป้ายรถเมล์แล้วพี่อุ้มจะบอกผมได้ยังเนี่ยไปไหนต่อ
เมื่อเช้านะพานั่งรถบัสมาแล้วเดินเที่ยวเมืองเก่าเดี๋ยวพอตอนบ่ายเปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่าไปปั่นจักรยานกัน
ไปไหน มีจักรยานให้ปั่นด้วยเหรอ
มีดิ
ไปยืมเขาเหรอ
บ้า
ที่ไหนอะ
เดี๋ยวรอ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ที่สถานีนาริตา Station แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปลงกันที่สถานีที่ชื่อว่าซากุระ
ใช่แล้ว
Station อันหนึ่งเลยเห็นป่ะ local ชิบะบ่ายโมง 42ชานชาลาที่ 1ใช้ซุยกาการแล้วเข้าได้เลยไปเลยดิทำไมอะ
โอเค มานี่ก่อนพี่อุ้ม ไปไหน
ทำไมอะ
ติดอะไรผมไว้
อะไร
เมื่อวานบอกแล้วว่าจะกลับมา
กลับมาแล้ว
นี่เลยโอ้โหผมลอยเล็งมาแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้กินสักทีวันนี้ต้องได้กิน
อะไร เร็วๆเอาน้ำอะไร
มีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ
ได้รีบไป
ผมดูไม่ออกไงไม่รู้มีอะไรบ้างอ่ะ
โอ้โห เนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยเป็นสีแดงมีเปลวไฟอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเป็นเครื่องดื่มร้อน
เหรอ
ถ้าเป็นเกล็ดหิมะเงี้ยก็แสดงว่าเครื่องดื่มเย็นจะเอาอะไรก็แตะเอาอะไร
ว้าว นี่อะไรนี่เป็นอะไร
วิตามินซี
อ๋อเนี่ย BB powder อ๋อมีบอกงี้ด้วย
130 เยนเอาเปล่าไหน
เฮ้ย ไหนนี่ของใครแน่จริง
เรดบู
กดเลย
เอาอันนี้เหรอ
เอานี้ครับ
อันนี้แหละขึ้นเลย
นี่เหรอ โหเราเปิดรอเลยสบายแล้ว
ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สถานีซากุระ Station แล้วพอออกมาจากสถานีนะก็เลี้ยวขวาเลยเห็นสัญลักษณ์ตัว
ครับ
I นู่นไหม อันนี้เนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของ Information Center ญี่ปุ่นเขาจะใช้สัญลักษณ์เดียวกันหมดเลยตัวนี้
จำนี้ไว้เลยนะ
ใช่แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเช่าจักรยานตรงนี้กัน
แล้ว ตอนนี้จะให้เช่าด้วย
ใช่
ไปเลย
นี่ไงถึงแล้ว
อะไรอ่ะ Information Center
ใช่เดี๋ยวเข้าไปดูสิ เอามาเลย
โอ้ยชุดผมพร้อมมากเลยเห็นปะถุงมือใส่แว่นแน่นอน
พร้อมขี่ใช่ไหม
Hi, how are you today?
Yes
ว้าว
I want to rent a bicycle.
Yes. Could you write down your name and address?
Yeah เขียนชื่อแล้วก็ที่อยู่โรงแรมก็ได้
ครับ ที่อยู่เราเป็นรักเชียว
ใช่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไม่มีก็ไม่ต้องเขียน
ไม่มี
ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้ติ๊กเบอร์1ถึงเบอร์5เราไม่ต้องสนใจจำแค่เบอร์1เบอร์เดียวคือ sightseeing
คืออะไรอ่ะขี่เล่น
ก็คือแบบขับรถขี่เล่นเฉยๆแล้วมันก็จะมี2อย่างให้เลือกรถจักรยานเขาจะมี2แบบก็คือเป็นแบบธรรมดาปั่นเอง500 เยนเป็นแบบไฟฟ้าปั่นเองก็ได้หรือว่าจะใช้ไฟฟ้าก็ได้1,000
ขี่เล่น อ่า
เยน
โอ้ โอเค ได้ผมก่อนเลยนะ
อ่ะกรอกเลย นี่นะคะเพื่อนๆ เวลาที่เรามาเช่าจักรยานเนี่ยเขาก็จะให้แผนที่เราแบบนี้ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแผนที่ที่เขาปั่นจักรยานรอบเมืองซากุระนี้แต่ว่าเดี๋ยวอุ้มกับน้องน้าเนี่ยจะปั่นให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
อือฮึ
ก็คือจะเอาที่ที่เขา recommend
ที่ไหนบ้าง
ก็จะมีซามูไรโรดแล้วก็จะมีบ้านซามูไร
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราก็จะปั่นกลับมาที่เดิม จริงๆแล้วเนี่ยมันมีจุดน่าสนใจหลายที่เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาแล้วก็มีเวลาเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะมาปั่น
แวะทุกที่
ใช่แล้ว
แต่เราถ้าเกิดผ่านจุดไหนน่าสนใจอาจจะแอบแวะให้แหละ
โอเค ปะ นี่ไงจักรยานこんにちは。はい。よろしくお願いします。
こんにちはเย้ อ๋อพร้อมแล้ว
ปะเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่จุด
นำเลยพี่
A เราจะไปกันที่ซามูไรรถ
โอเค ผมพร้อมแต่เมื่อวานนะครับ
เวอร์ตลอดอะแก
มายกล้อ
ไป
ไป
เลย